สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดกันต่อครับ เรื่อง นายกรัฐมนตรีขายชาติ คือผมใส่เต็มๆอย่างนี้ โดยไม่ปิดบังอะไรครับ และหลายหน่วยงานครับ หลายองค์กร หลายสื่อที่เขาถามมา ว่านายอนุทินชาญวีรกูลไปเซ็นสัญญา สันติภาพครั้งนี้ครับ นำความชั่วความระยำกลับมาถึงประเทศตัวเองด้วยครับ และก็ไม่ยอมเปิดเผย จนผู้สื่อข่าวต่างๆเนี่ยเขาค่อนแคะ เขาถามถึงว่าการไปเซ็นสัญญา นะครับ ร่วมไม้ร่วมมือ เรื่องแร่ rare earth เนี่ย ก็ปรากฏว่าดังขึ้นมาครับ สุดท้ายนายอนุทินชาญวีรกูลและคณะเองครับต้องมาประชุมพิเศษคณะรัฐมนตรี เพื่อรับรองครับ ในการทำงานของนายอนุทินชาญวีรกูลที่เดินทางไปที่มาเลเซีย ไปเซ็นสัญญาความร่วมไม้ร่วมมือกับโดนัลด์ทรัมป์ครับ นั่นหมายความว่าไงครับความผิดต่างๆเนี่ยกระทำผิดเรียบร้อยแล้วครับ แต่ทนกระแสของพี่น้องประชาชนทนกระแสข่าวไม่ไหวครับ เลยออกกันมาไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาไม่ว่าจะเป็นโฆษกหรือคณะรัฐมนตรี ออกมาพูดกัน ว่าร่วมไม้ร่วมมือครั้งนี้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบอะไรครับ ถ้าไม่เสียเปรียบครับสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่าอย่าเปิดเผยเป็นความลับและปิดไว้ทำอะไร ถามกันอย่างนี้แหละครับ ทำไมไม่เปิดเผยให้ต่อสาธารณชนได้รับทราบว่าหนึ่ง สอง สามที่คุณจะไปเซ็นเนี่ยครับ เซ็นแล้วครับมันมีผลกระทบต่อประเทศยังไงครับ ถ้าเป็นผลดีทำไมคุณไม่กล้าเปิดเผย ถ้าเป็นผลบวกต่อประเทศไทยประเทศไทยได้ประโยชน์ทำไมคุณไม่เปิดเผยล่ะครับ หรือความดีไม่เอา จะเอาแต่ความชั่วอย่างนั้นเหรอ ถามกันอย่างนี้แหละครับว่า ที่ปิดที่ปิดไว้เนี่ยฮะ มันเป็นความดีหรือความชั่วครับ ถ้าเป็นความดีพวกคุณคงจะเปิดเผยมาแล้วครับว่าประเทศไทยได้อะไรมั่งครับ ประเทศไทยเป็นต่อเขายังไงมั่ง ในสนธิสัญญาที่เซ็นลงไปเนี่ยครับ หรือ เอ็ม โอ ยู ที่คุณบอกว่าจะยกเลิกไม่มีผลครับยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ครับยกเลิกก่อนเลยครับประเทศประเทศไทยไม่เอาประชาชนยังไม่เอา ยังไม่ให้เซ็นครับ มันต้องผ่านการเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรก่อน ผ่านการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีก่อนครับ แต่นี่ครับไปเซ็นเรียบร้อยครับ กลัวว่าตัวเองจะมีความผิดที่ไปลักหลับ ที่ไปแอบแฝงเซ็น เอ็ม โอ ยู งวดนี้ครับ แล้วมาประชุมคณะรัฐมนตรีย้อนหลังครับ มีอย่างนี้ครับประเทศไทยครับ ดูความระยำของคณะรัฐมนตรีชุดนี้เลยครับ ทำผิด ลัดขั้นตอน ก็เลยมาประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ครับ บอกดูท่วนทีและดูทุกอย่างดูทุกมิติแล้วครับ ไม่มีอะไรเสียเปรียบ แต่ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นครับมีคนออกมาครับ เขาเรียกว่าปิดไม่มิด บอกว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ขอร้องอย่าเปิดเผยครับ ให้มันเป็นความลับ ปิดไว้ทำไมครับ ความดีต้องปิดด้วยเหรอครับ มีอย่างเดียวเท่านั้นความชั่วเท่านั้นที่ปิดไว้ครับ โลกที่ไหนก็แล้วแต่ประเทศไหนก็แล้วแต่หรือใครก็แล้วแต่ครับ ความดีส่วนมากเขาไม่ค่อยปิดไว้หรอกครับ มีแต่เปิดเผยครับ ต่อสาธารณกำนัน ต่อสาธารณชนครับ แต่นี่ครับ ปิดไว้ บอกว่าเป็นความลับครับ ความลับส่วนมากนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี ต้องปกปิดไว้ครับ ถ้าเปิดเผยไปแล้ว สาธารณชนเขาจะต่อว่า ว่ามึงเนี่ยเป็นคนขายชาติ มึงเนี่ยเอาทรัพย์สมบัติของประเทศไทยเนี่ยก็ไปผูกไว้กับคนใดคนหนึ่ง เห็นไหมครับ รัฐบาลที่บอกว่าแหม นี่คือเธอรัฐบาลที่รักชาติปานจะกลืนกินเลยครับ เราได้เห็นแล้วว่าไอ้รัฐบาลสันดานแบบนี้นะครับ ที่มันเอาความผิดต่างๆโยนให้คนอื่นครับ ตัวเองลอยนวล แล้วความชั่วความเลวของมันก็ปรากฏผลขึ้นมา อย่างพี่น้องเห็นเนี่ย หลายสื่อเขาถามบอกว่า ก่อนไปทำไมไม่บอกสังคมล่ะ ก่อนไปทำไมไม่บอกพี่น้องประชาชนก่อนแล้วว่าจะไปเซ็นสัญญาเรื่องนี้ด้วย แต่คุณบอกว่าคุณไปเซ็นสัญญาสันติภาพ แต่ได้ของแถมมา เวลาเขาตอบก็อ้าวอึ้งอึ้งครับ บอกจะยกเลิก มันไม่ใช่สนธิสัญญาอะไร เป็นแค่ เอ็ม โอ ยู เป็นแค่ข้อตกลงจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ยกเลิกเลย มึงจะเหลือไว้ทำพ่อมึงอะไรล่ะครับ ถ้ามันมีปัญหาครับ ประชาชนเขาไม่ต้องการ เอ็ม โอ ยู นะครับที่มีปัญหาอยู่นะครับที่ที่ตะเข็บชายแดนนะฮะ ที่เถียงกันอยู่นี่ก็ เอ็ม โอ ยู นี่แหละ และ เอ็ม โอ ยู ตัวนี้เป็นข้อตกลงอย่างเดียวหรือไง และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับที่จะมอบให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะครับ มันเป็นแบบไหนอีก คือพูดกลับไปกลับมาครับ ปลิ้นปล้อน ตอแหลครับ พอพี่น้องประชาชนจับได้ไล่ทันว่ามึงนั่นแหละเป็นคนขายชาติมึงล่ะตอนนี้กำลังจะเอาสมบัติต่างๆเนี่ยไปขายให้กับประเทศต่างๆ ซึ่งมันก็สุ่มเสี่ยงครับ สุ่มเสี่ยงอะไรครับประเทศมหาอำนาจระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามันเขม่นกันอยู่ตอนนี้ มันต้องการที่อยากได้แร่ตัวนี้ จีนเองเขาก็บอกเขาบอกว่าเขามีเขาก็อยากได้เหมือนกันครับสหรัฐอเมริกาไม่มีครับโดดข้ามฝั่งข้ามทะเลมาเลยนะครับจะเป็นเจ้าจี้เจ้าการครับ บอกว่าจะมาเป็นสักขีพยาน ในการเซ็นสัญญาสันติภาพครับแต่เสือกมีติดท้ายไว้ด้วย และอนุทินชาญวีรกุลก็เหมือนวัวเหมือนควายครับเขาจูงไปที่ไหนลางหญ้าไหนก็ไปกินกับเขาด้วย เห็นไหมครับ ว่าระดับนายกรัฐมนตรี ที่มีพรรคส้มนี่ครับอุ้มเข้ามา ทำระยำตำบอลกับประเทศชาติยังไงล่ะ ผมพูดเลย กับพี่หนุ่มโคราชผมก็พูดนั่งปรึกษาหารือกันบอกว่าเราจะอยู่ไม่ได้แล้วครับไม่งั้นประเทศชาติเนี่ยครับมันไม่ใช่เหลือแต่กระดูกนะครับกระดูกก็จะไม่เหลือครับ ไอ้พวกนี้ขายกินหมดเนี่ย ไม่มีทางหา จนถึงทุกวันนี้ครับ อนุทินชาญวีรกุลเคยพูดถึงเรื่องข้าวกับพี่น้องบ้างประชาชนบ้างไหม พูดถึงรายได้ที่จะได้เข้ามาบ้างไหมครับ ไม่เคยพูดเลยครับ ว่าตัวเองจะอยู่อีกกี่ปีกี่เดือน ตัวเองจะอยู่ในไทม์ไลน์ยังไงมั่งพูดอยู่แค่นั้นครับ ทั้งทั้งที่มาวันหนึ่งก็จะต้องทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนมาสองวันก็ต้องทำเพื่อพี่น้องประชาชน แต่นี่ครับสมการไม่เคยมีพี่น้องประชาชนอยู่ในสมการเลย ว่าจะทำยังไงนโยบายจะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนยังไง ไม่มีคำ พวกนี้ออกมาจากปากนายอนุทินชาญวีรกุลเลยครับ นั่นหมายความว่าไงครับ กูได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็พอแล้ว กูไม่ได้สนใจหน้าอินหน้าผมอะไรทั้งสิ้นแล้วครับนะ แถมมีหนำซ้ำ ให้ริ้วล้อต่างๆมาขู่ครับถ้าอยากได้ นะถ้าอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสนธิสัญญาต่างๆเออ <coughs> ในเรื่องข้อตกลงครับ เอ็ม โอ เอ เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับถ้าคุณอยากได้ครับ ก็เลยผูกมัดไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นแร่ rare earth ก็ไปผูกมัดกับสหรัฐอเมริกา นะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไปผูกมัดกันอีกมีข้อต่อรองกันครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอา ไม่เอาก็ยุบสภาลาออกไป นะครับถ้าคุณอยากได้แล้วอยากได้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คุณก็ต้องให้ผมอยู่นานต้องเอาใจผมครับพะเนาพนอผมครับเลียไข่ผมไปทุกวันอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ตรงไหนครับที่ประเทศชาติจะเดินต่อไปได้ผมถามหน่อย ตรงไหนครับสถานการณ์บ้านเมืองจะดีขึ้น ถามกันอย่างนี้แหละครับ ถามกันตรงๆ ที่พวกผมคุยกันบอกว่า ถ้ามีใครทำเรื่องนี้ครับเรื่องนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยครับใช้ภาระอะไรถืออะไรครับถือดียังไง ไปเซ็นสัญญาอย่างนี้ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยครับ กับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยครับ โดยพลการโดยไม่ได้ผ่านคณะครม.เลยครับ เออ โดยไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเลยครับ การที่จะไปทำแบบนี้ พวกผมคุยกันแล้วครับว่า ถึงเวลาหรือยังครับ ที่เราจะพูดคำเดียวครับ เอาเสื้อวางไว้ครับระหว่างเสื้อเหลืองเสื้อแดง นะครับ หรือผู้ต่อสู้ในอุดมการณ์ต่างๆครับ เรามาขมวด เอาประเด็นครับคนไหนที่ขายชาติคนไหนที่ทำให้ประเทศชาติมันเสียหายครับ มารวมกันก่อนไหมครับ ผมคนหนึ่งแหละครับ ถ้ามีใครเป็นตั้งตัวตั้งตัวตีครับ ผมจะวางเรื่องนี้ไว้ครับและผมจะไปขอขึ้นเวทีก็สนับสนุนครับ ผมเองครับจะชวนพี่น้องประชาชนไปครับผมไม่อายครับ จะไปขอนั่งกินข้าวด้วยผมบอกเลยครับ ห่อข้าวห่อ เอาน้ำไปครับไปสนับสนุนกันครับเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ของจริงครับ ไม่จะพูดเล่นครับ ผมไปไม่อายผมบอกเลยครับ ผมไปอย่างมีศักดิ์ศรีด้วย เพราะว่าแนวคิดผมเป็นแบบนี้ผมบอกเลยครับ อยากให้จับไม้จับมือกันครับ และสิ่งที่ไอ้พวกนี้ครับ พวกที่ครองอำนาจอยู่ตอนนี้ เขาเรียกว่ารัฐพันลึกนี่ครับ เขากลัวว่าคนสองกลุ่มนี้จะมาจับมือกัน และคิดแบบเดียวกันครับ และทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ครับ ไม่สามารถที่จะปั่นให้มันแตกแยกกันได้ครับ เขากลัวนะครับผมบอกให้ครับ และเรื่องนี้แหละครับ มันจะเป็นบทเรียนกับไอ้พวกที่มันขายชาติตัวจริงเสียงจริง และจะสั่งงานได้ว่าใครที่มาทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยครับ มึงระวังให้ดีครับจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ไม่เชื่อคอยดูสิครับ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้ว รอดูครับวันที่สามสิบเอ็ดครับถ้าวีระสมความคิด สารงานนี้ต่อผมบอกเลยครับ พี่น้องคนเสื้อแดงที่เห็นด้วยกับพวกเรานี่ครับ ที่บอกว่าวางว่างเถอะครับมาร่วมกันต่อสู้ครับ เอาคนที่มันขายชาติตัวจริงนี่ออกจากตำแหน่งหน้าที่ครับ อย่าให้มันผุดมันเกิดครับ พูดคำเดียวกันสู้กันด้วยเออสู้ไปด้วยกันครับ ส่วนการเลือกตั้งนะครับคุณมีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงก็แล้วแต่ครับ ค่อยว่ากันครับ แต่ชั่วโมงนี้เราจะปล่อยให้พวกนี้ครับบริหารบ้านเมืองต่อไปไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าการกระทำมันผิดแล้วครับ มันบังเกิดแล้วครับ เออมันบรรลุไปแล้วครับในการกระทำความผิดครับ อยู่ดีๆครับเห็นกระแสสังคมออกมาต่อต้านเห็นเห็นกระแสสังคมออกมาต่อว่าครับออกมาเคลียร์ปัญหากันเป็นแถวครับ ออกมาแถออกมาตอแหลกันเป็นแถวบอกว่าเราไม่ได้เสียเปรียบเราได้ประโยชน์ด้วยซ้ำไปครับ นี่ ได้ประโยชน์ตรงไหนครับ ได้ประโยชน์ทำไมไม่เปิดเผยให้กับสาธารณชนได้ได้รับทราบ ปิดบังไว้ทำไมครับ ฮะ นี่ทรัพย์สินของประเทศนะครับไม่ไม่ใช่สมบัติของพ่อพวกมึงนะ ที่ใครจะไปเซ็นก็ได้ครับ มันต้องผ่านสภามันต้องผ่านคณะรัฐมนตรีก่อนครับ เอาอำนาจอะไรไปเซ็นล่ะครับ เอาอำนาจอะไรไปตกลงล่ะครับ ถามหน่อยนะครับ เออ นายกแพทองธารบอกว่าคุณลุงอยากได้อะไร ที่จะหาให้แค่นั้นเนี่ย ยังเป็นพิวเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ นี่ฮะ เซ็นสัญญากันเรียบร้อยครับตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เอาทรัพย์สมบัติของประเทศชาติเลยครับ อย่าลืมว่าบาทหนึ่งสองบาทก็ทรัพย์สมบัติของประเทศชาติครับมีมูลค่าทางนั้นครับ คุณเอาไปยึดติดกับคนใดคนหนึ่ง กับประเทศมหาอำนาจ และสุ่มเสี่ยงด้วยครับประเทศมหาอำนาจอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่พอใจ แล้วคุณจะแก้ไขยังไงครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการลบราค่าฟันโดยที่ไม่ชอบใจไม่พอใจล่ะครับ กลับเขาไปหนุนหลังอีกฝั่งหนึ่งมาสู้กับคุณล่ะครับแล้วคุณจะทำไง คุณมันมันคงไม่เป็นอะไรแล้วครับคุณมีเงินค่าเครื่องบินคุณก็บินหนีออกนอกประเทศครับแต่พี่น้องประชาชนคงจะทนทุกข์ระกำอยู่ในประเทศนี่นะครับต่อสู้ หลังชนฝาอยู่ในประเทศนี่ครับเศรษฐกิจไม่ดี สู้กับมวล ศัตรูอริราชศัตรูของประเทศเนี่ย ไอ้น้ำหน้าอย่างพวกมึงก็บินหนีออกนอกประเทศนะไม่ได้รับผิดรับโทษอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมจึงบอกว่า แม่สังคมเนี่ย การกล่าวหาคนอื่นบอกคนนั้นขายชาติคนนี้ขายชาติครับแต่ตัวเองทำซะเองแม่งโคตรระยำเลยผมบอกแล้ว โคตรระยำเลย ฟังยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วครับ บอกว่ามันเป็นแค่ข้อตกลงเฉยๆครับข้อตกลงนี้มันมีปัญหามาตั้งนักต่อนักแล้วครับ และสุดท้ายเป็นยังไงครับ ลงเอยที่ประเทศหมดครับ ลงเอยที่ประชาชนหมดครับ แต่คณะรัฐมนตรีที่ไปเซ็นนี่ครับแม่ ต้องบอกว่าแม่หน้าตาเฉยเหมือนหมาตดเลย นี่ไงครับ ความเดือดร้อนต่างๆที่มันเกิดขึ้น ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนนี่ไง ที่พี่น้องประชาชนได้รับอยู่ตอนนี้ครับก็เพราะว่า ไอ้คนที่มีอำนาจ ทำโดยที่ไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชน ทำอะไรก็ได้ครับกูพอใจอย่างนี้ กูจะทำแบบนี้ครับพี่น้องประชาชนไม่เกี่ยว มันเห็นได้ชัดไงฮะ ผมจึงบอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่พวกเราจะจับไม้จับมือกันครับ ขับไล่พวกนี้ครับอย่าให้มันอยู่ในแผ่นดินเลยครับ อยู่ไปก็หนักแผ่นดิน นะ อย่าบอกว่ามึงฝ่ายนั้นมึงฝ่ายนี้เลยครับถ้าเรามีความเห็นตรงกันว่านี่มันเป็นการขายชาติ ที่ชัดเจนแล้วครับจับไม้จับมือกันครับ เดินลงไปถนนพร้อมกันครับ ขับไล่มันออกนอกประเทศครับอย่าให้มันอยู่อย่าให้มันพักพิงผมบอกเลยครับ ก็คิดดูเอานะครับ ผมนี่ก็อุดมการณ์แรงกล้าเหมือนกันครับแต่ก่อนผมมีแนวความคิดว่ายังไงเสีย ข้าวร่วมพา ช้อนอันเดียวเช้าชามอันเดียวจะไม่ร่วมกินแกงกินข้าวร่วมกับมันครับ คนเสื้อเหลืองนี่ครับแต่ผมมานั่งคิดว่าถ้าเราบอกว่าเราจะสู้เฉพาะเสื้อแดงเองนี่ครับมันคงไม่ได้ครับเดี๋ยวมันก็จะไปปั่นว่าอ่ะอ้าวเสื้อเหลืองเองนี่ครับ เป็นเสื้อที่สนับสนุนพรรคมันนี่นะฮะสนับสนุนพวกมันครับทำให้แตกแยกมันก็ยุยงประชาชนมาฆ่ากันอีกครับ ฉะนั้นแล้วครับเราลองมาจับมือกันนะแล้วก็บุกไปหามันถามมันบอกว่ามึงจะเอายังไงกับประชาชน พูดเป็นเสียงเดียวครับ แล้วถึงวันนั้นครับ ผมคิดว่ามันจะตาเหลือกนะ เพราะว่ามันไม่คิดว่าคนสองสีนี้จะมาเจอกันและจะมาพูดคำเดียวกัน อยู่ยากนะผมบอกให้ ลองดูสิครับ เปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนการต่อสู้บ้างครับ แล้วท่านอาจจะได้เห็นชัยชนะ อยู่แค่เอื้อมก็ได้ครับ ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ